นิยายรัก นิยายเสียง เรื่อง เพลิงพลอยรอยแค้น ตอนที่หก พลอยนภัส สมิธ คือชื่อใหม่ของพลอยนามสกุลสมิธ ใช้อำนวยความสะดวกให้กับเด็กสาว เธอได้เข้าเรียนที่โรงเรียนอินเตอร์ ตามความต้องการของโจนาธาน เธอไม่ได้เรียนซ้ำชั้นเพราะเมื่อได้สอบเทียบชั้นแล้วเธอสามารถทำข้อสอบของเด็กประถมหกได้ทั้งๆที่เธออายุยังไม่ถึงสิบขวบ อย่างที่ใครเข้าใจไปเอง โจนาธานกลับไปทำงานและเรียนที่อเมริกาแล้ว แต่เจนนิเฟอร์ยังคงอยู่ น้องสาวของเขาค่อนข้างถูกใจตุ๊กตาปลายของพี่ชาย เพราะพลอยไม่ใช่คนเรื่องมาก ทำไปทำมาเจนนิเฟอร์กลับสนุกกับการจับน้องแต่งตัว แต่งหน้าตามที่ตนชอบใจเจนนิเฟอร์จับพลอยนภัสมาแต่งชุดของเธอเล่น และถ่ายรูปส่งไปอวดพี่ชาย ที่นานๆครั้งจะตอบข้อความของเธอ แต่โจนาธานกลับชอบดูรูปตุ๊กตาปลายของเขา ดังนั้นเมื่อเจนนิเฟอร์ยังอยู่ประเทศไทย พลอยนภัสก็จะมาเป็นตุ๊กตาของเธอเสมอ พอไม่มีใครอยู่จะเหลือเพียงคุณจันทราและบางครั้งพลอยนภัสจะได้พบกับมิสเตอร์สมิธคนพ่อที่จันทราชอบเรียกว่าพี่แซม คงอยากให้หล่อเท่เหมือนดาราไทยรุ่นพ่อแน่ๆ แต่เขาก็หล่อจริงๆนั่นแหละ ไม่อย่างนั้นโจนาธานก็คงไม่หล่อขนาดนี้ จนเธออยากจะเจอแม่ของเขา ได้ข่าวว่าเขาได้สีตามาจากแม่ของเขาพลอยนภัสมีเพื่อนใหม่สองสามคนแต่เธอเรียนจบก่อน เธอจบก่อนเพื่อนเพราะสอบเทียบได้คะแนนสูง เรียนเพียงปปีเดียวพลอยนภัสก็ได้เข้าเรียนมัธยมต้น โจนาธานได้รับข่าวนี้เช่นกัน เขาไม่คิดแปลกใจเพราะรู้ว่าพลอยนภัสเป็นเด็กที่มีสมาธิดีมาก แม้แต่การใช้เงินก็เช่นกัน โจนาธานให้ค่าขนมเป็นรายเดือน เธอก็เหลือ เหลือเงินมาคืนเกินครึ่งทุกเดือน ต่างจากเจนนิเฟอร์ที่ต้องขอเพิ่มจากมารดาทุกเดือน และจันทราก็มักจะตามใจลูกสาวจนเคยตัว พลอยนภัสเก็บเงินซื้อโทรศัพท์เป็นของตัวเอง ไม่ใช่ยี่ห้อหรูดูแพงอะไร แต่เหมาะกับการใช้งาน เธอใช้โน้ตบุ๊กเครื่องเก่าที่ได้มรดกตกทอดมาจากเจนนิเฟอร์ เพื่อใช้หาข้อมูลในการเรียน และเรียนเพิ่มเติมผ่านอินเทอร์เน็ตไม่ต้องไปเรียนกวดวิชาอย่างที่เด็กคนอื่นๆทำ ปีนี้พลอยนภัสอายุครบสิบเอ็ดปีแล้ว โจนาธานกลับมาประเทศไทยพอดี พลอย พลอย จ๋า พลอยนภัสขานรับ เมื่อรู้ว่าบัวลอยเป็นคนมาเรียก เด็กสาว ที่เริ่มสวยมีน้ำมีนวลตามวัยโผล่หน้ามาหา คุณจรกลับมาแล้วนะ ไปเร็วเข้าไปรอรับคุณจรกันเถอะ พลอยนภัสยิ้มแฉ่ง เธอรีบวิ่งลงมาจากบ้าน สวมรองเท้าแตะสีชมพูคู่หวานที่ได้รับมรดกตกทอดมาเช่นกัน ก่อนจะเกาะแขนบัวลอยวิ่งเหมือนกระโดดออกไปรอรับลูกเลี้ยงของเจ้าของบ้าน ไม่ช้าวิน ที่ทำหน้าที่เป็นคนขับรถ ก็ขับ บี เอ็ม ดับเบิลยู สีดำเงาวับเข้ามา จอดที่บริเวณหน้าบ้าน มีคนสวนคอยเปิดประตูให้ โจนาธานชอบนั่งข้างคนขับมากกว่า เขาไม่ชอบวางตัวเป็นเจ้านาย ปฏิบัติตัวอย่างไรก็เป็นอย่างนั้นไม่เคยเปลี่ยน พลอยนภัสซ่อนตัวอยู่หลังๆคนอื่นๆ แต่แอบมองเขา แค่แอบมองเขา หนึ่งปีกับสองเดือนที่เขาไม่ได้กลับมา ดูเขาสิ ไม่ยอมเหมือนตอน ดูเขาสิ ไม่ผอมเหมือนตอนนั้นเลย ตอนที่เขาดูเก้งก้าง ตอนนี้เขาดูบึกบึนและโตขึ้นมาก เขายิ้มทักทายทุกคนอย่างไม่ถือตัว หลังจากที่ไหว้มารดาเลี้ยง และกอด จันทราให้หายคิดถึงแล้ว จึงหันกลับมายิ้มทักทายทุกคน พลอยนภัสยังคงแอบมองเขา คิดว่าเขาคงไม่ทันเห็นเธอ เพราะเธอตัวเล็กและเตี้ยกว่าคนอื่นๆ แต่เขากลับเอียงคอมองเธอ ดวงตาสีฟ้าจดจ้องเธอพร้อมรอยยิ้มที่อบอุ่น รอยยิ้มเดิม ก่อนที่เขาจะยื่นมือมาหาเธอ เหมือนที่เขาชอบทำ พลอยนภัสยิ้ม ในที่สุดบัวลอยก็เป็นคนขยับห่างให้เธอก้าวออกมา แล้วผลักไหล่อันบอบบางทั้งสองข้าง ให้ออกมายืนต่อหน้าชายหนุ่มตาสีฟ้าสดใสที่จ้องตรงมาที่เธอ อย่างไม่ผิดตัวผิดฝา พลอยนภัสยกมือไหว้เขาก่อนจะวางมือลงบนมือของเขา ความอบอุ่นแผ่ซ่านจนเธอรู้สึกปลอดภัย ก่อนที่เธอจะเงยหน้ามองสบตาเขาอีกครั้งอย่างลืมตัว เขายิ้มมุมปาก มันเป็นรอยยิ้มแบบเดิม แบบที่เคย แบบที่เธอเคยไว้วางใจในตัวเขามาโดยตลอด ชายหนุ่มก้มลงมองรอยแผลบนนิ้วของเธอ รอยที่เกิดจากตอกไม้ไผ่ เขาไม่พูดอะไร แต่จูงมือเธอเข้าบ้านด้วยกัน บรรดาสาวใช้ไม่ได้นึกแปลกใจเพราะเขาก็ชอบทำแบบนี้กับเจนนิเฟอร์ วันนี้ยายทำข้าวต้มมัดหรือเปล่า เขาหันมาถาม ทำค่ะ เขาถามต่อหน้ามารดา ยายสาครน่ะ แกก็ทำของแกทุกวันแหละ นู่นน่ะ แกให้หลานเอาไปฝากขายที่ร้านหน้าปากซอย สงสัยกลัวแม่ไม่มีเงินจ้างทำงาน จันทราแกล้งว่าแล้วแกล้งค้อนใส่พลอยนภัส ไปเอามาให้ฉันกินบ้างสิ ที่อเมริกาหากินแบบนี้ไม่ได้ บอกยิ้มยิ้ม เธอจึงรีบเดินเร็วๆ กลับไปหายาย หยิบออกจากซึ้งร้อนๆวางใส่จาน ไม่กี่นาทีมันก็วางอยู่ตรงหน้าของเขา โจนาธานแกะใบตองร้อนๆออกและเป่าพอเป็นพิธี พอเป็นพิธี ข้าวต้มมัดก็ถูกกัดคำโต เขาคงชอบมากจริงๆสินะ พลอยนภัสมองอย่างภาคภูมิใจ เมื่อไหร่เมื่อไหร่เขาก็ยังเหมือนเดิม บุญช่วยหิ้วของออกมาให้พรุงพรัง มาครั้งนี้โจนาธานมีของฝากมาฝากทุกคน แต่สำหรับเด็กในปกครองของเขามีแม็กบุ๊ก พลอยนภัสเงยหน้ามองโจนาธานอย่างไม่อยากจะเชื่อ เธอกระพริบตาปริบๆอ้าปากค้างขณะที่คนให้แกะข้าวต้มมัดมัดที่สองกิน เหมือนจะกินแทนข้าว คุณจรคะ อันนี้ของหนูจริงๆหรอ เธอถามอย่างไม่แน่ใจ ก็จริงน่ะสิ เขาบอกยิ้มยิ้ม ของรางวัลให้เด็กเรียนดี จันทราค้อนคนให้ ก่อนจะหันมาบอกเด็กสาวที่จ้องเขาอย่างกับเป็นพระบิดา ขอบคุณพี่เขาสิจ๊ะ และเพราะแบบนี้แหละ เธอจึงรีบไหว้เขา อ้อ เด็กในปกครองของเธอน่ะ อ้อ เด็กในปกครองของจอนน่ะ หาเงินใช้ได้แล้วนะ ได้ข่าวว่าไปรับจ้างรุ่นพี่ทำงานกลุ่ม เงินเดือนเหลือก็ยังเอามาคืนแม่ นี่ถ้าเล่นหุ้นเป็นคงเล่นไปแล้วมั้ง จันทาแกล้งพูดประชด แต่โจนาธานหันไปหาพลอยนภัสทันที อยากเล่นไหม ฉันจะสอนให้ พลอยนภัสหัวเราะคิก จันทาก็เลยตีเขาอย่างหมั่นไส้ นี่แน่ พอเลย จอน น้องต้องเรียน น้องต้องมีเพื่อนนะ แม่ไม่อยากให้น้องไม่มีเพื่อน ไม่ใช่ไม่มีวงสังคม ทำตัวเป็นเด็กบ้าง ไม่ใช่ทำตัวเป็นแบบเรา จันทาติงลูกชาย ผมมีเพื่อนนะ เพื่อนรุ่นพ่อของเธอนะสิ เขาหัวเราะเช็ดมือด้วยทิชชู่เปียก อยากทำอะไรก็ทำไปเถอะ ฉันไม่ห้าม ตราบใดที่เธอไม่สร้างความเดือดร้อนให้แม่และตัวเอง จำไว้ ว่าฉันจะคอยมองเธอ ให้การสนับสนุนเธอ พลอยนภัสสบตาเขาอยู่ลึกๆ รู้ว่าเขาหมายความว่ายังไง เมื่อเธอยิ้มเขาจึงขยิบตาให้เธออย่างรู้ใจกัน จบแล้วนะคะ เพลิงพลอยรอยแค้น ตอนที่หก ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังนะคะ สำหรับเพื่อนๆที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ สำหรับเพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามาติดตาม ติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดในตอนต่อไปนะตาฝากเรื่องเดิมเนาะ เรื่องชมผู้สนับสนุนของตานะคะ ก็เหมือนเดิมเนาะ ตาทำนิยายด้วยตัวเองนะคะ ก็เขียนเนาะ เขียนแล้วก็อธิบายให้ทุกคนรู้เนาะ มันอาจจะไม่เก่ง ไม่เก่งเท่ากับคนที่ทำนิยายเป็นอาชีพ ทำเป็นหนังสือเนาะ แต่ว่าตาก็ทำเท่าที่จะจินตนาการได้นะคะ ก็ฝากด้วยกันแล้วกันเนาะ นิยายของตานะ่ะ อย่างน้อยก็ไม่ต้อง อ่า ไม่ต้องสมัคร ไม่ต้องเสียเงินเนาะ แค่มีอินเทอร์เน็ตก็มาดูได้เลย ตาก็แค่ช่วยดู ขอให้ช่วยดูผู้สนับสนุนให้ตาบ้างนะคะ ตาจะได้มีรายได้มีเงินเดือนเนาะ ขอบคุณเอาไว้ล่วงหน้านะคะ ที่ช่วยเหลือตาเนาะ รักนะคะ บุญรักษา สวัสดีค่ะ